ตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูนะครับ
อ่าอาหารเยอะมาก
เนี่ยดูเป็นก้อนๆเลย
โอ้โหเน้นๆนะเน้นๆ
อืม
นี่มหาลัยเหรอครับ ดูจะหมดเหรอ กรอบไหม เสียง
พอแล้วก็เอนเจล
สามเกลอไปเลยครับสามเกลอสามให้ร้อยดู โอ้โห แวะมาได้นะทุกคนอร่อยจริงไม่จกตา สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
สวัสดีครับ Lek-Toh Moment นะครับ
ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการ
ติด So เที่ยว
อ่าเป็นติดโซเชียลอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำอะไร
อ่า วันนี้นะครับวันดีๆอากาศดีๆแบบนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ฝั่งธนนะครับโตโต
โอ้กล่องจุ่มเหรอ
เอ่อไม่ใช่นะครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับ
เปลี่ยนบ้างนะฮะอะไรบ้าง
อ่าเราจะพาทุกคนมาทำอะไรครับตัวเล็ก
เราก็พาทุกคนนะครับมากินกันนะครับผม
อ่ะกินอีกแล้วตัวจะแตกแล้วแตกไปอีกนะครับปรีกแล้วอย่างที่ตัวเล็กบอกไปนะครับเราจะพาทุกคนมากินกันที่ตลาดอะไรครับตัวเล็ก
ครับ เจอไหม โอเค ครับ เราก็อยู่กันที่ตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูนะครับ
อ่านะครับฝั่งธนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักวันนี้เราจะพาไปตะลุยตลาดเฟิร์สวันกันนะครับผมอยู่แถวๆไหนนะตัวเล็ก
ครับ อืม อืม ครับ อยู่ใกล้ๆกับอ่า บี ที เอส ตลาดพลูนะครับผมก็อยู่ฝั่งท่าพระเลยโตโต้
อ่า โอ
สะดวกมากใช่
ใกล้ๆสะดวกสบายเดินลงตึ๊ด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 ถึงเลย
ก็ถึงเลยนะฮะ
อ่าวันนี้เราไม่ได้มากันค่ำแล้วเรามากันเย็นเพราะเราหิวมากนะครับ
เย็นมาก ใช่นี่คนนี้ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเพื่อมาตลาด
อ่า โอ้หิวมากงั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ อ่า
subscribe เป็นกำลังใจให้โจและฟิล์มด้วยนะคร
เยั
บ้อ่ะครับผมพร้อมหรือยังตามมา
ครับ พร้อมแล้ว
พาไปเลย
ไป เริ่มจากอะไรดี
เริ่มจากอะไรดีอะเมื่อกี้เดินมาแบบจะบอกว่าเห็นหลายร้านเลยอะ
น่าสนใจเยอะมากเนาะ
หิวแหละ
จริงว่า
เขาบอกว่าอย่าสั่งอาหารเวลาหิวไง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะกินไม่หมด
แต่สำหรับระดับเราแล้วสั่งอาหารเยอะแค่ไหนก็
ก็หมด
ไม่หมด
นะจ๊ะเออเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเลาะกันก่อนนะครับครับ
อุ้ย
เขาจะมี
ขนาดบอกว่าไม่จุ่มก็ยังมี
โอ้ยมีร้านกล่องจุ่มด้วยอ่ะทุกคนเห็นไหมคือจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีโซนนี้นะแบบว่าให้ทุกคนอ่ะซื้ออาหารมาแล้วก็
มานั่งกินนะครับ
มานั่งกินไหนๆก็มาแล้ว
จะจุ่ม
ไหนๆก็มาแล้วอันนี้ไม่รู้มาก่อนนะว่ามีกล่องจุ่มด้วยนะครับนี่มาเจอน้องๆอีกแล้ว
อ๋อเลย
คุณจะตามหลอกหลอนชีวิตผมกับฟิล์มไปตลอดไม่ได้นะครับคุณอาร์ตทอยอ่านี่มีน้องลาบูบูตัวใหญ่ด้วยนะ
อ่า สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ๋อคูเปอร์ทอยชื่อร้าน
อ่า คูเปอร์ทอยอ่านี่
ครับ
นี่นะครับนี่ร้านนี่เติร์ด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  ขออนุญาตเข้าไปดูนะครับนี่
อ่าดู
ตึ๊ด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 นี่เขาก็มีโชว์แล้วก็มีให้จุ่มด้วย
โอ้ย
คือจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะมาจุ่มนะเอาจริง
<chuckles> จริง
เดี๋ยวฟิล์มก็คือจะคันไม้คันมือก็จะจุ่มขึ้นมาอีก
เดี๋ยวขอเดิน
อ่าคุณจะจุ่มทุกร้านไม่ได้นะครับ
<chuckles> นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
<chuckles>
อ่านี่พี่เจ้าของร้านเขา
น่ารักมากเลยอ่ะใช
น่ารักมากนะครับอ่าอันนี้ก็จะมาโซนของกินแล้ววันนี้เราบอกแล้วเรามาเน้นกิน
่ ใช่
นะครับนี่นะครับคือร้านอาหารเยอะมากร้านยำส้มตำใดๆนะครับ
อุ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วคือหิวใช่ไหมนี่มีร้านปลาหมึกด้วย
หิวอะ โน้น
อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตวนดูก่อนนะครับดูให้ทั่วๆก่อนนะ
อ่ะ ครับ นี่นี่
นี่มีก๋วยเตี๋ยวไต้หวันด้วยนะครับนี่ดูหมูหมูน่ากินไหมหมูกระจกใช่ไหม
อ่ะ
อ่านี่แล้วก็มีโซนข้างหลังนี่มีร้านนมร้านอะไรเนาะนี่
ใช่เราวนทางไหนดีวนเหรอ
วนขวาดีกว่าวนเป็นล็อกๆไปให้ทุกคนได้เห็นก่อนว่า อารมณ์ประมาณไหนให้ฟิล์มพาไปดู
อ่ะ อยากไปร้านไหนบอกได้นะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเราเดินทั่วๆก่อนนะครับ
<chuckles> โอเค
บรรยากาศคือมาตอนเย็นๆอ่ะแดดไม่แรงมากกำลังดี
อืม กำลังดีเนาะ
อืม
ลมก็แบบลมเย็นนะ
อ่าลมเย็น
เออ ลมเย็นๆเรามา
ลมเย็นๆเรามาเล่นตึ๊กๆนะครับ <laughs> รู้เลยว่าเกิดพศไหนอะแล้วตอนนี้เขายังมีเพลงเชียร์เพลงนี้อยู่ไหมหรือยังไง
เวลาที่เราเชียร์แบบเชียร์กีฬาแล้วพี่ๆ
เออ
staff เขาว่างๆเงี้ยเขาก็จะพาแบบเหมือนน้อง
เออ เออ entertain นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับก็คือเป็นร้านเลยนะครับเอาเลยไหมล่ะ
ใช่ เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยไหมล่ะ
เลยปะล่ะสวัสดีครับ
ครับอ่านี่เรามาอยู่กันที่ขนมจีนแกงเขียวหวานปลากรายนะครับเนี่ยดู
มี
มีเนื้อมีไก่แล้วก็มีลูก
มีเนื้อ
ปลากาย
มีไก่แล้วก็มีปลากราย
โอ้โหปลากายเป็นก้อน
อ่ะก็ต้องเป็นปลากรายสิถูกไหมมันต้องแบบเป็นไฮไลท์ของร้าน
ใช่ไหม ใช่
อ่าต้องลองอันนี้ครับ
อ่าต้องลอง ขายยังไงบ้างครับอันนี้
อันนี้ชุดละหกสิบทานนี่ถ้ากลับบ้านเนื้อจะเจ็ดสิบบาท
อ่าโอเค
อ่าชุดละหกสิบนะครับทานที่นี่ได้เลยใช่ไหม
งั้นเรา งั้นเราเอาชุดหนึ่งเนาะ
เอาหนึ่งชุดหนึ่งอ่า
เอาหนึ่งชุด
ทานนี่เลยครับ
อ่าทานนี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเนื้อกลับบ้าน <chuckles> น่าทานมาก
อ๋อ เอาเนื้อกลับบ้านด้วย
<chuckles> คือดูดูทุกคนน่ากินมากเนี่ยดูเป็นก้อนๆเลย
หิวครับหิวคนนี้หิวนะครับ โอ้โหเน้นๆนะ
โอ้ยแต่น่าทานมากน้ำยา
น่าทานน่าทานประเด็นคือเขามีน้ำปลาพริกให้นะครับทุกคน
<chuckles> จริง
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับอันนี้ก่อน เห็นไหม
นี่เป็นก้อน
เน้นๆ เด้งดึงเด้งดึงมือสั่นแล้วครับหิวครับ
ๆหิวมาก
อืม
เป็นไง
นัว เดี๋ยวตอนกินตกกินครับมึงคำโตโต ไม่ใช่แค่ปลากายอร่อยรสชาติอะกลมกล่อมมากไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่เค็มเกินไป
อืม สะใจไหม
เด็ดบอก
เด็ดอ่ะ
แนะนำว่าต้องมาบอกเลย
อ่า
confirm นะอะไรครับคุณกำลังอะไรอาวรกับร้านอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวเดินก่อน เลือกไม่ถูกระหว่างไก่แช่น้ำปลาหรือว่ามะม่วง
อ๋อมันคนละเรื่องกันนะครับคุณ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
วุ้นหลอด
วุ้นหลอด
เอาหน่อย
อันนี้น้ำผลไม้ปั่นอ่ะไส้กรอกแดงเหรอ
อืมไส้กรอกแดง
เฮ้ยน่ากินไปลองจะบอกว่าฟิล์มเจออะไรนะครับเมื่อกี้ของ rare item เอ้ย ของโปรด
สวัสดีครับ
อันนี้ครับ
อ๋อไม่น่าเป็นปูอัด
เอ้ย อันนี้เป็นปูอัดอันนี้เป็นไส้กรอกแดงขายไงครับ
ไส้กรอกแดง
สองนี้ผสมกันได้ใช้ราคาตามป้าย
อันนี้ราคาตามป้ายนี่
อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยฮะ
โอ้ระดับเราต้องมหาลัยแล้ว ไม่มีคนแก่เหรอครับ <laughs> เอามหาลัยเอาเป็นผสมเลยแล้วกันเนาะอ่าแล้วเขาก็มีผงโรยด้วย
มหาลัยสองผสมครับ อ๋อนี่มาผงโรยด้วย อุ้ยเยอะมากเลย
โอ้เอาไม่ถูกเลยอ่ะอุ้ยดูนี่นี่มหาลัยเหรอครับ ดูจะหมดเหรอ
มัดยางเก็บไว้ทานได้ครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวพี่เขามัดให้
เอาผงอะไรดีอะอะไรขายดีสุดครับพี่
recommend ฮะ
ก็เป็นพวกปาปริก้าชีสบาร์บีคิว spicy นะครับ
อืมเอาเอาชีสไหม
อ่าชีสครับ
เอาชีสก็ได้ครับ มันได้กี่อันนะครับพี่ เอาชีสกับ
บาร์บีคิวไหมอ่าบาร์บีคิว
บาร์บีคิวแล้วกันอ่า นี่นะครับอยู่ร้านนี้นะครับ แต่เขาทำน่ากินอ่ะ
จริงร้อนๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับอ่า
ใหญ่มากขอบคุณนะครับ
เออ เอาตรงนี้เลยนี่เขามีเขามีโรยผงให้นะครับ นี่ดูดูดู คือแบบอาหารคนอ้วนมาก
จริงเหมาะกับเด็กอย่างเรามาก
ดูดูดู ชิมเลยโอ้ยน่ารักจังเลย
เอากินเลยเหรอ อืม
กรอบไหม เสียงมากกรอบไหม เคี้ยวดังกรอบกรอบ
กรอบมาก
ชิมสิ อืม อืมเสียงเข้าไมค์มันไม่รู้ แต่
แล้วผงข้างบนอ่ะ มันเค็มๆแบบเผ็ดๆอ่ะมันตัดกันเข้ากันมากเลย
อืมประเด็นคืออยากชิมอันนี้
โอ้ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดง ลองกินไม่จิ้มพี่เขาบอกลองกินไม่จิ้มมาจิ้มดิฟ
ได้ครับ อืมนี่พี่เขาแนะนำให้จิ้มอันนี้
เอาลองไส้กรอกแดง
อ่าลองไส้กรอกแดงจิ้มอันนี้หรือ
จิ้มดิฟชีสใช่ไหม
ใช่ครับ dip ชีสนี่
เหมือนพี่เขาลุ้นอยู่นะลุ้นไปกับเรา
เหมือนแบบ มีวาซาวาซาบิด้วยมั้ย
อร่อยไหม เอ
นิดนึงมีวาซาบิด้วยนิดนึง
อโอ้ลิ้นคุณเป็นเชฟปะเนี่ย
<laughs>
เออ
มันโดดขึ้นมาเลยในนี้อ่ะตัวโตลอง
อ่า ไหนลองชิมสิลองชิมสิ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
ถือว่า
นี่แนะนำอุ้ยทางหูลู่โตโต้
จะกินเหรอ
จะกิน
<laughs> คือเป็นเด็กโรคจิตเหรอคือแบบต้องเจอถังหูลู่แล้วคือต้องแวะอ่ะ
ยากนะครับ ใช่เราชอบมากทางหูลู่
เนี่ย ขายยังไงครับ
ไม้ละสามห้าสามไม้ร้อยค่ะ
อ่าไม้ละสามห้าสามไม้ร้อยใช่ไหมครับอ่านี่
อืม
สตรอเบอรี่ฉ่ำๆสด
งั้นขอไม้หนึ่งครับผม
ๆอ่า
ได้ค่ะรอต้มน้ำตาลห้านาทีนะคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวมาเอาเนาะ
ได้ครับ อ๋องั้นเดี๋ยวมาเอานะครับ
ได้ครับตั้งแต่เดินมาก็เห็นทุกคนแวะร้านไหนก็คือนั่งกินกันเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ คือมันสะดวกมากดู
คือเด คือ ซื้อเสร็จกินฉ่ำอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนนี้เรากำลังตามหาร้านอะไรอยู่รู้ไหมครับทุกคน
ถ้าทุกคนทายถูกให้เท่าไหร่
ให้ใจไปหมดเลย
โอ้โห
ใช่
นี่น่าจะร้านนี้
ร้านนี้ปะ
ใช่ใช่
นี่ไงเจอร้านนี้
เออขออนุญาตนะครับ
ครับนี่อยู่ร้านนี้นี่นายต้นหมึกสดย่าง First One สาขาหนึ่งนะครับผมอะไรขายดีมั่งครับ น้องเขินกล้องแล้ว
เออ
อะไรขายดีบ้างครับพี่
อ๋อทุกตัวเลยจ้า
ทุกตัวเลยพี่เขาบอก
อ่า ผมมานี่ต้องแนะนำแนะนำให้หน่อยครับพี่ว่าจะต้องสั่งอะไร
ตัวนี้ถ้าแบบชอบเอ็นกรุบๆคอคอแล้วก็เอ็นแก้วจ้ะคอเป็น
อ่า
อืม
อ๋อ
คอคางคอคาง
สามไม้
นี่
แล้วก็เอ็นแก้วจ้ะพวกนี้
เอ
<coughs>
อ
นี้
อ๋อหนวด
ของใหม่ไฟแรง
ใหญ่มาก
วันละสามสิบโลก็หมด
อุ้ย
โอ้โฮ ต้องจัด
เอาอะไรดีอ่ะสามไม้ร้อย
<unintelligible>
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ต้องก็เนี่ยครับสามเกลอไปเลยครับสามเกลออ่าได้ครับ
ครับ ครับ
ร้านพี่เขาอยู่หัวมุมเลยนะทุกคนนี่
อืม นี่ ๆ โซน เอฟห้าพี่เขาบอก
นี่นี่โซนเอฟ ห้า นี่นะครับ
ตัวนี้จะเป็นหมึกสาวค่ะ
อ๋อหมึกเหรอ
ตัวตัวเดียวกันกับ King of the Food
อ่า
อ๋อ
คือพี่เขาจะแบบเป็นเจ้าปลาหมึกแล้วมีทุกอย่างแล้วตอนนี้
ครับ อืมพี่เขาให้ดู
เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนน่ากินอยู่นะ
ใช่ มาทั้งตัวเลยเนาะ
นี่เราเห็นพี่มาวินมากินนะเราก็เลยอยากกินมาก
มา แอบมาตามรอยนิด หนึ่ง <chuckles>
<laughs> ขายทุกวันใช่ไหมครับพี่
ทุกวันค่ะ
อ่า
ขาดอย่างเดียวแค่หมึกไข่
อ่า
อ๋อ หมึกไข่มี
ก็จะจะมีหมึกอาเจน
นี่ ๆ
แต่ว่าหมึกไข่ตัวนี้ไม่มีจ้ะ
เหมือนอันนี้
ๆ อ๋อ
อ่า ใครแวะมาก็สายปลาหมึกนะครับผมต้องมานะครับ
อันนี้หมึกกระดองใช่ไหมครับ อ๋อ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อันนี้ขายยังไงครับหมึกกระดอง?
นี่อันนี้ร้อยห้าร้อยยี่ร้อยเดียวจ้ะนี่แปดสิบบาท
โอ๊ย ราคาดีนะดู
ราคาดีและตัวใหญ่ด้วย
ใช่ <chuckles>
อาเจนแปดสิบบาท
อ่า
โอ้โฮ เลิศมาก
นี่นะครับ เอฟ ห้า เอฟ ห้า
ใช่ครับ
พี่ก็อยู่หัวมุมล็อก เอฟ ห้า เลยนี่
เอฟห้า เลยครับ
มามา
แซ่บแน่นอน
นี่ดูดูดู
ครับ
จะมีดนตรีสดของทุกวัน
โอ้มีดนตรีสดทุกวันใช่ไหมครับ
อ๋อดนตรีสดด้วยนะครับ
ก็คือร้านนี้เลยไหมพี่หรือว่า
ร้านนี้เลย
อ่าร้านตรงนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีที่นั่งอันนี้เป็นร้านอาหารเนาะ
อ๋อ หมูกระทะ
อ่าโอเคแต่เขาก็จะมีที่นั่งให้แบบตามทางอยู่แล้วใครแบบซื้ออาหารก็แวะนั่งทานได้เลยนะครับสะดวกสบายมากหัวมุมตรงนี้นี่คือแบบ
ครึกครื้นแน่นอน
แกล้มกันสนุกสนานเลยตรงนี้
แล้วก็จะมีลาบปีกปลาหมึกเป็นลาบปีกปลาหมึก
<chuckles>
อ๋อปีกปลาหมึก ช่ำๆเออแต่ตลาดนี้เขามีแบบระดับเป็นวุฒิการศึกษาเหมือนกันเหมือนกันหมดเลย
อ๋อโอ้โฮ อนุบาลมัธยม
<laughs> นี่ นี่นะครับขออนุญาตนะครับดูน้ำจิ้มโอ้น่าจะแซ่บอ่ะ
โอ้โฮผักชี
โอ
น้ำจิ้ม้แบบ
ย
<chuckles>
ไม่แซ่บให้มันรู้ไป
เออ ฟรี <chuckles> แซ่บ
อ่า
เยี่ยมเลยนะ
อ่า
แซ่บแน่นอน พี่เขาการันตี
การันตี
ใช่ น้ำจิ้มทำสดใหม่ทุกวันด้วยเนาะ พี่เขาบอก
อ่าน้ำจิ้มทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่ พี่เขาการันตี ใช่ ทำเองนะครับ
อ่า นะครับขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณนะครั บ <chuckles>
อ่ะเราก็ซื้อเสร็จก็กินเลยนะครับ
อา
เพื่อความแซ่บ
จัดไป
แล้วคือดูพริก
พริกมาเป็นเม็ดเลยนะครับ
มาเป็นเม็ด แล้วคือเนี่ยสามไม้ร้อยใช่ป่ะ
ใช่สามไม้ร้อย
ใช่ไหม สามไม้ร้อยดูเดี๋ยวนะสุดก่อน
โอ้โฮ น้ำลาย ไหวไหม
อร่อย
<chuckles> เหมือนเผ็ดแทนเลยอะ
เผ็ดแต่สะใจ
<chuckles> แซ่บเวอร์
อร่อยแวะมาได้นะทุกคนอร่อยจริงไม่จกตา
จริงครับ
เรากลับไปเอาถังหูลู่ก่อนเมื่อกี้สั่งเขาไว้นะครับทุกคน
<chuckles> ใช่ครับ
คือจะบอกว่าอาหารที่ตลาดเนี้ยอร่อยนะ รสชาติดีนะ
ใช่ ที่สำคัญแม่ค้าพ่อค้าทุกคนคือน่ารักมากจริง
น่ารักมาก อ่านี่นะครับถังหูลู่ไหนมาชิมเซสาแก่ใจเด็กน้อยเห็นเด็กอ่ะพอเจอถังหูลู่แล้วก็คือแบบต้องวิ่งเข้าใส่ไหนดูดิ
โอเค นี่
นี่
สามสิบห้า บาท
อ่ากินเลย ดังกรอบ
อื้อฮือ
โอ้โหเสียงดังกรอบ สาแก่ใจไหม ฟินยัง
โอเคแล้ว
โอเคกลับบ้านเอาไม่ใช่
เดี๋ยว
<laughs> มาซ้ำครับมาซ้ำร้านนี้ครับเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆกินเข้าไปปากพองเลยครับ
ไม่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมไส้กรอกแดงในตำนานกันอีกสักหนึ่งเซตอันนี้เซตอะไรดีอนุบาลพอไหม
เออ รู้เปล่า ได้
อนุบาลครับหนึ่งเซตครับได้มาเพิ่มอีกแล้วได้เพิ่มอะไรมา
นี่ไง พี่เขาเพิ่งทอดเสร็จเลย เราก็เลยกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่าโอเคมาหยุดที่ร้านนี้นะครับผม นะ เปรี้ยวปากผลไม้ดอง
ใบขวัญนะครับ
อ่าบายขวัญอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะตะลิงปิงอ่ะ
ตะลิงปิง
อุ้ยน้ำลายไหล มะม่วงเปรี้ยว เราต้องจัดสักอย่างไหม เพื่อล้างปาก
ได้ ได้ เอาอะไร ตะลิงปิง
เอาอะไรตะลิงปิงสิจ้าระดับนี้แล้วเราต้องตะลิงปิงแล้ว
โอเค
อะไรเด็ดสุดครับพี่
น้ำจิ้มเหรอคะน้ำจิ้มเป็น
เอาเอาน้ำจิ้มก่อนก็ได้ครับ
เป็นกะปิแห้งกับกะปิหวาน
เฮ้ยกะปิน่าทานมากอ่าขายยังไงครับพี่
อ๋อ ได้เลยใช่ไหม
ถ้วยละสี่สิบค่ะ
ตัวละสี่สิบก็คือเลือก
รวมได้ทุกอย่าง
อ๋อเราขอแค่ตะลิงปิงกับมะม่วงเปรี้ยวได้ไหมครับ
ลิงปิงเลย
ได้ค่ะ น้อง
อ๋อ
อ๋อหยิบได้เลยเหรออ๋องั้นมาดูความสามารถของฟิล์มตักกันนะครับนะ
ตักได้เลยเหรอครับ? ต้องใช้ความสามารถด้วยเหรอ <chuckles>
เดี๋ยวถือให้ อ่ะ
ถ้าเป็นคนทานเผ็ดก็จะเพิ่มพริก
แล้วตักนี่แหละตักไว้ประมาณเต็มถ้วยเหรอครับพี่
อ๋อ
เต็มถ้วยอะค่ะลูกค้าบางคนก็เอาปิดฝาได้ถ้าปิดฝาไม่ได้ก็ ก็ใส่ถุงให้ลูกค้า
อ๋อก็คือแบบเหมือนคล้ายๆมันต้องแบบ
มันเหมือนตักป๊อปบีน <chuckles>
อ่าป๊อปปี้เหมือนป๊อปปี้อ่ะโยนเขา
เออ อะ
กล่องสุ่มอีกแล้วคือตักให้ไหวแต่ให้ปิดได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่
ประมาณนั้น เอาอีกไหม หรือพอแล้ว
ไอ้มะม่วงอีกก็ได้เอาอย่าให้หกนะ
อา เสียวมากเลยเสียวหกอาโอเค
อย่าให้หกนะครับคุณฟิล์มพอแล้วครับ
ครับ
อ่าโอ้พี่เขาจะไปยำให้อย่างนั้น อ๋อ
เพิ่มเผ็ดไหม
เผ็ดเลยครับเผ็ด
เอาเผ็ดนิดหน่อยก็ได้ครับอ่า
เพิ่มได้เนาะ
ได้ครับได้โอ้โหแซ่บไปเลยเด็โอ้ยน้ำลายไหลแล้วครับพี่ นี่
น้องทานเลยไหมจ๊ะ
ทานเลยครับพี่
อยู่ช่องไหนคะพี่จะได้ติดตาม
อ๋อ Lek-Toh Moment นะครับ
อยู่เล็กโตโมเมนต์นะครับ
พี่ได้ไปติดตาม
อ๋อ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ เอออ่ะชิม อันนี้ต้องสายถนัดสายคนนี้ยำซะแบบ น้ำลายไหลแล้วครับ
จริง สีดูน่ากินมาก อืม
เปรี้ยวไหม แซ่บไหม
ได้ใจ
โอ้ย
ไม่แบบมันแบบว่ามันได้ใจอ่ะมันสะใจ <laughs> ไม่ของชอบครับ
เอาง่ายๆคือ คือสะใจเป็นคนท้อง
<laughs> ปกติชอบกินอยู่แล้วแบบ
อ่าโอเคอ่ะไหนมาชิมบ้างดิ
พวกม่วงอะไรเงี้ย
หืม ตะลิงปิงคือ
เป็นไง
หืม
เป็นไง
เสียบ เสียบ
สะใจ
อร่อยอร่อย กะปิอร่อยเลยมาลองมาลองนะครับร้านพี่ล็อก
ได้เลย
เอฟ สี่ ล็อกเดียวกับร้านขนมจีน
ที่เรา
อะไรนะขนมอ่าขนมจีนเคียงเขียวหวานปลากายนะครับขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณนะครั
บั
บ
อ่าเป็นยังไงครับตัวเล็กวันนี้
โอ้โหสะใจอิ่มแล้วก็สนุกด้วยเนาะเพราะว่าอืม
สนุกใช่เพราะว่าตลาดอ่ะก็คือมีแบบ อาหารหลากหลายมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากจนแบบว่าเดินแล้วเมื่อยก็คือแบบเดินแล้วก็
มากครับ ใช่ พอดีพอดี
ซื้อเสร็จก็แวะนั่งทานได้เลยนะครับผมเหมาะมากกับการมาหาอะไรกินตอนเย็นนะครับผมเขาเปิดถึงกี่โมงนะตัวเล็ก
อ่ะ ครับ อืม สะดวกมากนะครับ เขาเปิดนะครับสี่โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนไปเลยนะครับทุกค
อ่าแล้วเขาก็แบบว่ามีดนตรีสดด้วยเห็นพี่ร้านปลาหมึกบอกว่ามีดนตรีสดด้วย
น อืม ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีนักร้องนะครับมาเดือนละสองครั้งเนาะอันนี้ใครที่สนใจมาเนี่ยอาจจะต้องเช็คก่อนว่า
นะครับผม อ่า อ่า
นักร้องที่ทุกคนชอบเนี่ยมาวันไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่มานั่งชิลๆกินข้าวลมเย็นๆได้นะครับอากาศดีๆนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้เราก็อิ่มกันมากเลยนะครับผม
<chuckles> ครับแล้วก็สำหรับทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ
ครับถ้าอยากให้เราสองคนพาไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มากันได้เลย
ครับ ครับ อืม
นะครับยินดีไปให้เพื่อนๆ
<chuckles> ใช่ครับ
นะครับผม นะครับแล้วก็คลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผมรับร้องว่าความสนุกยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้แน่นอนนะครับ
เย ครับ อืม อ่า
วันนี้เราขอตัวไปกันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
พอดีสินค้าเรามีหลายอย่างแต่ว่า
อ่า
ยังทอดลงไม่หมด
อ่ามีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพวกลูกชิ้นระเบิดครับ
อ๋อมีลูกชิ้นระเบิดด้วย
อ่
ชิ้นปลาล้วนทา
อ๋อ
า
โร่ทอดกรอบอะไรพวกนี้
อ่าขายทุกวันนะครับใช่ไหมครับ
นี่ไงพี่เขายังทอดอยู่เลยอืม
ขายทุกวัน
อ่าโอเคใครสะดวกแวะมาก็อย่าลืมแวะร้านพี่เขาด้วยนะคร
สลัดทัอดกรอบคานิกามะฮะ
บ อ่าเดเดเดตามร้านนั่นนี่นะครับหน้าร้านแบบนี้เลยทุกคนอย่าลืมมาแวะอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับ
ครับพี่ ได้เลยครับ
อ่า